โหนกระแสแต่เช้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่โหนกระแสแต่เช้าค่ะ ทุกเช้าวันอาทิตย์ก็จะพบกับทนายรณรงค์แก้วเพชรและหมวยอริสรากำธรเจริญค่ะ
ครับ
กระแสแรกในวันนี้ ไม่พ้นกระแสนี้ค่ะ
ตามกันต่ออีก
ตามกันต่อนะคะ เรื่องของบิ๊กต่อและบิ๊กโจ๊กค่ะพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลและพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน ก่อนหน้านี้ก็จะมีประเด็นความขัดแย้งกัน
อืม
แม้ว่าทางผู้ใหญ่ของสตชจะออกมาบอกว่าไม่มีความขัดแย้งใดๆก็คือบิ๊กต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว ผู้ใหญ่ของสตช ก็คือบิ๊กต่อนั่นแหละใหญ่สุดแล้ว
ค่ะ อ่าแต่ก่อนหน้านี้ตามหน้าข่าวที่เราติดตามกันนะคะก็จะรู้ว่ามันมีประเด็นความขัดแย้งกันบิ๊กโจ๊กเองก็มีการตั้งทนายขึ้นมาแล้วก็มีการจัดแถลงข่าวเรื่องเส้นเงินต่างๆ
อืม อ่า
ค่ะ
คือในระหว่างการแถลงข่าวพี่หมวยชาวบ้านอย่างเราเนี่ยเราก็นึกว่ามันมีมวยมันมีมวยในสตช
ค่ะ
ปรากฏว่าวันดีคืนดีทั้งคู่เนี่ยมาแถลงข่าวแล้วกอดกัน
ค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยเป็นพวกเราเนี่ยแหละฮะปั่นกันเองท่านว่าอย่างนั้นนะ
ท่านบอกว่าเป็นเพราะว่าโซเชียลค่ะ
โซเชียลนี่นี่โซเชียลปั่นกันเองนะ
ในอาทิตย์ที่ผ่านมา ค่ะ
อ่า
หน้าข่าวต้องยกให้พื้นที่นี้เลยค่ะบิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊กนะคะเป็นกระแสข่าวที่เกิดขึ้นในสำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อนจะมาตั้งโต๊ะแถลงที่สตชค่ะทั้งสองท่านเข้าพบนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วผู้สื่อข่าวก็ไปถามเหมือนกันนะคะทางบิ๊กโจ๊กเองก็บอกว่าเดี๋ยวไปดูแถลงที่สตช
อืม
เดี๋ยวไปรอแถลงหลังจากนั้นก็มีการแถลงจริงๆนะคะ แล้วตอนที่แถลงอะค่ะก็จะยุติความขัดแย้งทั้งหมดจากนี้ไปคือสามัคคีร่วมใจกันทำงาน
อืม
แล้วบิ๊กโจ๊กก็บอกว่าก็จะถอนฟ้องที่มีการฟ้องทาง พนักงานสอบสวน
อ่าทั้งบิ๊กเต่าทั้งพนักงานสอบสวนอีกร่วมสองร้อยคน
ค่ะ ก็จะมีการถอนฟ้องแล้วจากนี้ไปก็คือเดินหน้าทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน
ครับ
นี่คือบรรยากาศตอนที่แถลงข่าวแต่หลายคนก็จับตาดูว่าทั้งสองท่านน่าเครียดสังเกตคิ้วของบิ๊กโจ๊ก
เดี๋ยวจะไปดูคิ้วของผบตรก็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 ไม่ไม่ได้ไม่ได้ว่าเครียดน้อยกว่ากันนะ
ค่ะ
นี่นั่งนิ่งๆตอนเช้าไอ้คนอย่างเราก็คิดว่าเอ๊ะคงจะจบแล้วไม่น่ามีอะไรแล้ว
เพราะว่าเขาทำเนียบ
เพราะเขาทำเนียบแล้วแต่หลังจากนั้นปรากฏมีหนังสือย้ายผบตรครับ
ค่ะ ช่วงบ่ายหลังจากที่ตั้งโต๊ะแถลงจริงๆแล้วตอนที่ตั้งโต๊ะแถลงอะค่ะที่คนจับตาก็คือพอจบการแถลงข่าวภาพที่เห็นบิ๊กโจ๊กก็ ยกมือไหว้บิ๊กต่อเลยนะคะ
จริงๆก็ผมเห็นแต่ละรอบเวลานี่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 
ค่ะ
นี่กอดนี่
แล้วก็ถ่ายภาพ
นี่ไหว้ไหว้แล้วก็กอดเอว เนี่ย
คุ้นๆไหมคะพี่ดนภาพนี้
เอ๊ะ ภาพนี้เนี่ยมันติดตามมาตั้งแต่กันยาปีที่แล้วหรือเปล่านะการกอดเอวแบบนี้อ้าวนี่ไง
ค่ะ ค่ะภาพนี้ ยี่สิบแปด กันยายนตอนที่บิ๊กต่อได้เป็นผบตรคนใหม่แล้ว
วันนั้นนะมันมีการโหวต
ค่ะ
แล้วก็ ชัดแล้วว่าคนนี้แหละผบตร
ค่ะ
ตอนกลางคืนครับเขาก็เลยไปคุยกันเป็นการส่วนตัว
แล้วก็มีภาพนี้ออกมาค่ะ ก็เป็นภาพที่หลายคนบอกว่าพอเห็นแล้วสบายใจ
นี่ นี่แล้วก็อย่างว่าแหละถึงว่าทำไมผบตรบอกเนี่ยโซเชียลเนี่ยปั่นเหลือเกิน <laughs> เรานี่ก็ปั่นเหมือนกันนะเนี่ย กันยาพี่แล้วกอดกอดเอว วันนี้ก็มากอดเอว
ค่ะ
ก่อนจะโดนย้ายเข้าทำเนียบทั้งคู่
ค่ะไปช่วยราชการที่สำนักนายกรัฐมนตรี แล้วทั้งคู่ก็ไปรายงานตัวในวันรุ่งขึ้นทันทีเลยค่ะ
อืม
ตอนที่ไปรายงานตัว
ภาพ เห็นว่านะตอนที่เข้าไปรายงานตัวเนี่ยรองโจ๊กเนี่ยคือจะให้สัมภาษณ์นักข่าวประจำอยู่แล้วก็จะชินอ่ะนักข่าวมาก็คุยแต่ของผบตรเนี่ยเหมือนให้คนมาดูก่อนว่านักข่าวอยู่ไหนเพื่อจะได้หลบไปอีกฝั่งนึง
ค่ะ
แต่สุดท้ายก็ลงมาเจอนักข่าวอยู่ดีนะ
ค่ะ ค่ะตอนที่ผบตรบิ๊กต่อค่ะไปรายงานตัวผู้สื่อข่าวบอกว่าคือบิ๊กต่อไม่ได้เข้าทางด้านหน้า
อืม
แล้วเข้าไปอยู่ในห้องของปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วผู้สื่อข่าวถึงรู้ว่าบิ๊กต่ออยู่ข้างในก็เลยไปตั้งกล้องถ่ายด้านหน้าก็ได้ภาพหน้าห้องแต่ของบิ๊กโจ๊กเนี่ยลงมาแล้วก็ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวก่อนก่อนที่จะเข้าไปในห้องรายงานตัว
อืม
ก็ได้ฟังเสียงของบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กก็บอกว่าก็นอนหลับดีนะก็ไม่เครียดแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูว่าทางปลัดจะมอบหมายงานอะไรให้ทำแล้วเดี๋ยวก็ออกมาให้สัมภาษณ์อีกรอบหนึ่งแล้วก็เข้าไปในห้องอะค่ะ
อืม แต่ปกติ ข้าราชการระดับสูงระดับบิ๊กบิ๊กอย่างเงี้ยเขาย้ายมาทำเนียบนี่เขาต้องดีใจหรือเสียใจหรือเขาจะต้องมารับงาน แต่เท่าที่ดูจากรายงานที่ออกมาให้สัมภาษณ์นะ
อืม
ประหนึ่งว่าเหมือนจะไม่ได้มีอะไรให้ทำเท่าไหร่นะในทำเนียบเนี่ย
ค่ะ อ่าอันนี้เป็นตอนที่ออกมา
เพราะเพราะอะไรรู้ไหมพี่หมวยนายกย้ายมาเพื่อตั้งคณะกรรมการคนกลางตรวจสอบปัญหาว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะแล้วก็
ไอ้ไอ้ส่วนคนดูที่เป็นนักปั่นทั้งหลายชอบบอก ตอนเช้าเล่นลิเกเหรอตอนบ่ายเนี่ยย้ายก็ทำเนียบทั้งคู่เลย
ค่ะ
ในหนังสือคำสั่งย้ายของนายกก็บอกว่าเป็นเพราะความขัดแย้งในองค์กรตำรวจที่ได้ให้นโยบายกับผบตรมาตั้งแต่กันยาแล้วทำไมเดือนนี้ครึ่งปีแล้วยังไม่จบ
อืม ยังไม่จบเรื่องปัญหาความขัดแย้งทางบิ๊กต่อเองก็บอกว่า ก็ต้อง ยอมรับว่าในฐานะของผู้นำองค์กรไม่สามารถที่จะจัดการความขัดแย้งได้สุดท้ายก็คือก็ต้องเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีที่เข้ามาแต่ท่านเองบอกนะคะบอกว่าก็ไม่ได้เครียดอะไรคือมันเหมือนกับโรงละครพอการแสดงจบมันก็ต้องเก็บฉากดับไฟ
อืม อันนี้ท่านพูดเองเลยเหรอ
ใช่แล้วก็เอาหอบเสื่อกลับบ้านชีวิตคนเราก็มีแค่นี้แหละอันนี้คือที่ท่านออกมาให้สัมภาษณ์แล้วบิ๊กโจ๊กก็ยืนอยู่ด้วยนะคะ ให้ให้สัมภาษณ์หลังจากที่เข้าไปรับมอบหมายงานที่สำนักนายกรัฐมนตรีแล้วลองฟังดูค่ะ
ต้องจบอะเมื่อวานก็คุยกันแล้วนะครับนะทุกอย่างมันต้องเรียบร้อยแล้วนะอ่าแล้วก็องค์กรมันต้องต้องอยู่แล้วต้องแข็งแรงแล้วทุกคนก็ต้องทำงานให้ประชาชนนะลูกน้องต้องไม่ไม่แบ่งฝ่ายแบ่งฝ่ายนะครับนะนะ
พี่โจ๊กพี่โจ๊กได้กำชับลูกน้องไปเลยไหมว่าสายโจ๊กกับสายต่อเนี่ยต่อไปทางนี้ก็คือ
ไม่ไม่ ไม่ต้องกำชับไม่ต้องกำชับเพราะว่าคุยกันหมดแล้วนะครับนะไม่มีความขัดแย้งเอางี้ไม่มีความขัดแย้งอะไรทั้งสิ้นนะครับนะโอเคไหม
ว่าโจ๊ก
พี่พี่พี่รับรับอยู่แล้วพี่พี่ยินดีแล้วก็พี่ไม่ได้ไม่ได้เครียดไม่ได้เครียดหรือหรือกังวลอะไรเลยมาอยู่ที่นี่ก็ก็ก็ดีก็รับงานจิตอาสาพี่ก็ต้องทำอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไม่ต้องห่วงพี่ไม่ต้องห่วงว่าพี่จะเครียดหรืออะไรไม่มีเลย
อย่างคณะกรรมการ
ไหนนะ
สอบเหรอครับทั้งสามท่านต้องต้องต้องมีการมอบหลักฐานอะไรเพื่อเพื่อ
อันนี้ยังไม่ได้ทราบเลยนี่พี่พี่ยังไม่ทราบเลยครับยังครับ
จะได้เตรียมข้อมูลเพื่อให้ทางคณะ
กรรมการก็ก็ถ้าเผื่อมีการ เรียกอะไรก็เราก็เตรียมไว้ครับไม่ไม่ต้องห่วงครับ
น้อยใจไหมคะเหลือ
โอ้ยไม่น้อย
ไม่นาน
ไม่น้อยใจเลย ช้าเร็วนะยังไงเราก็ต้องลุกไม่มีอะไรครับงานเลี้ยงไม่ งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลาหัวโขนถอดวันนี้พี่ถอดหัวโขน ว่าผบ.อยู่อยู่แค่ตำแหน่งผบตรแต่ว่าหัวโขนในการปฏิบัติหน้าที่ก็เราก็ถอดออกวันนี้พี่มานั่งที่นี่พี่ก็ใส่หัวโขนตัวนี้ก็ทำหน้าที่นะครับถึงเวลาลงละครของเราเลิกพี่เราก็เก็บฉากเก็บเครื่องแต่งตัวเก็บปิดไฟหอบเสื่อกลับบ้านเราก็เท่านั้นชีวิตเรามีเท่านี้กูจะไปเครียดอะไรอะครับช้าเร็วก็ต้องจากนะพี่ไม่เครียดหรอกนะครับขอบคุณมากจ้า
สำหรับทางบิ๊กต่อได้รับมอบหมายให้ทำงานทางด้านจิตอาสาก็มาดูห้องนี้แหละค่ะศูนย์ประสานงานจิตอาสาภาครัฐเป็นห้องทำงานที่อยู่ที่ชั้นสี่ ของสำนักงานกพเดิม
บิ๊กต่ออยู่ชั้นสี่นะ
บิ๊กต่ออยู่ชั้นสี่
แล้วบิ๊กโจ๊กอยู่ชั้นไหน
ชั้นสามค่ะ
อ้าวอยู่น้อยกว่าได้ไงอ่ะทำไมไม่อยู่ชั้นสี่ด้วยกัน
พี่รนคิดมากหรือเปล่า
ไม่รู้ แต่บิ๊กโจ๊กบอกคุ้นชินแล้วกับห้องทำงานเพราะเคยมาประจำอยู่สองปีก่อนหน้านี้
ค่ะ
เหมือนบ้านตัวเอง
ค่ะ
เราต้องมาดูกันต่อว่าผลสอบสวนจะเป็นยังไงอาจจะได้กลับคนเดียวหรือกลับคู่ก็ได้
อืมค่ะซึ่งนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินก็ย้ำนะคะบอกว่าคือตอนนี้ก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่เดี๋ยวรอดูคณะกรรมการที่จะทำงาน
แต่ย้ายก่อน
ค่ะผู้สื่อข่าวถามบิ๊กโจ๊กด้วยนะคะว่าเขาบอกว่าบิ๊กโจ๊กมีชีวิตที่สิบชีวิตที่สิบเอ็ดเป็นยังไง
และอันนี้ชีวิตที่เท่าไหร่แล้ว
ท่านก็ยิ้มนะคะท่านก็บอกว่าผู้สื่อข่าวก็ พูดไปเอง
เก็บเสื้อเก็บเสื้อเก็บเสื้อกลับบ้านละครจบแล้ว
พักกันครู่เดียวค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกระแสต่อไปในโหนกระแสแต่เช้าค่ะ
โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแแสแต่เช้า
กลับมาสู่โหนกระแสแต่เช้านะครับในช่วงนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของหลวงพี่ที่ใส่สบงและทรงพลังหน่อยพี่หมวยปกติแล้วนะเวลาเราทำบุญเราก็จะนิมนต์พระไปสวดไปฉันเพลใช่ไหมแต่รอบนี้เขานิมนต์พระมาสองวัด
ค่ะ
แล้วบังเอิญมีพระสองวัดไม่ถูกกัน
ฮ่า
ช่วงจังหวะจะฉันเพลไม่รู้คุยอะไรกันยังไงหลวงพี่ซัดกันนัวเลยครับ
โอ้โหไม่อยากคิดเลยค่ะว่ามันเกิดภาพแบบนี้ได้ยังไงในวงการพระพุทธศาสนานะคะเจ้าภาพไม่รู้ค่ะว่าพระสองรูปไม่ถูกกันจึงเกิดคลิปนี้ขึ้นค่ะ
อุ้ย
อืม
เนี่ยนะฮะมีผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งนะครับเขาโพสต์ว่าทำบุญรอบรอบปีให้ตากับยายแฮชแท็กเช้านี้แฮชแท็กสาธุเก้าเก้าพระแท้ต้องจุดจุดจุด
อืม
นี่พระแท้ใส่สบงแล้วซัดกันเลยนะครับทำบุญร้อย ครบรอบปีให้กับตายาย นิมนต์พระมาฉันปรากฏว่าเขาก็ไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ชาวโซเชียลมีเดียก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับพี่หมวย ก็บอกว่าโอ้หมดศรัทธาเลยแบบนี้ไม่ควรบวชพระใส่สบงและทรงพลังเนี่ยด้านผู้ถ่ายคลิปก็ต้องผมเข้าใจในมุมคนถ่ายคลิปเลยนะ
ค่ะ อืม
ตั้งใจจะถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึกว่ามีงานบุญ
ค่ะแล้ว
กำลังถ่ายแล้วอ่าฉันมีความสุขนะนี่เจ้ากรรมนายเวรปู่ย่าตายายดวงวิญญาณบรรพบุรุษมารับบุญนะ อ่าในระหว่างที่กำลังบุญกำลังจะมา บังเอิญมันเกิดเหตุการณ์นัวกันขึ้นของพระนี่พระต้องไปช่วยกันห้ามด้วยนะเนี่ย
อืมพระสองรูปจำวัดอยู่คนละวัดกันแล้วทางเจ้าภาพก็ไม่ทราบว่าพระทั้งสองรูปก็เคยมีเรื่องเขม่นกันมาก่อนแล้วก็มาเกิดเหตุการณ์ในงานที่เจ้าภาพได้นิมนต์พระมา ล่าสุดมีรายงานนะคะว่าพระหนึ่งในสองรูปที่ทะเลาะวิวาทกันลาสิกขาแล้วหนึ่ง
มันก็ต้องสึกแล้วไหมอ่ะเพราะว่าไปทำแบบนั้นมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมและที่สำคัญเนี่ยพี่หมวยเป็นพระเนี่ยไปทำร้ายร่างกายคนอื่นเป็นคดีอาญา
ค่ะ อืม ค่ะ
ขึ้นศาลไปเนี่ยกระบวนการเนี่ยมันก็ต้องจับสึก
อืม
เพราะผิดกฎหมายบ้านกฎหมายเมืองไม่ได้ผิดแค่พระธรรมวินัยนะนี่สุดท้ายใส่สบงทรงพลังวันรุ่งขึ้นโดนจับสึกเลยครับ
ค่ะ อืมค่ะ พาไปติดตามอีกเรื่องหนึ่งค่ะฮือฮาเหมือนกันค่ะพี่ดน เคยกินจิ้งจกไหมคะ
ผมนะจะบอกว่าผมไปที่ไหนนะ
กลัวจิ้งจก
ผมเจอมันเลื้อยขึ้นมาอย่างเงี้ย ผมเริ่ม <laughs> ต้องเรียกตามเมียให้มาจับเหรอ
ค่ะ
<laughs> ผมนี่กลัวมาก
นี่คือกินจิ้งจกอะค่ะเขาบอกว่าเป็นยาโดปจิ้ง
สุกไหม
ไม่สุกค่ะจับกินสดๆเลยสามตัว
แล้ว เฮ้ย
ค่ะ ให้ดูคลิปที่คุณสมหมายได้ มีการเผยแพร่ออกมานะคะคุณสมหมายอายุห้าสิบเก้าปีค่ะนี่
เขียวด้วยอ่ะพี่อุ้ยเห็นหางตอนเข้าไปในปากไหม
ค่ะ
โอ้โหว้าย
ขออภัยท่านผู้ชมที่กำลังรับประทานอาหารเช้าอยู่นะคะพี่สมหมายเป็นชาวสวนทุเรียนที่จันทบุรีเขามาเยี่ยมญาติที่จังหวัดตราดแล้วก็มาดูสวนทุเรียนของญาติระหว่างที่กำลังตั้งวงกินข้าวด้วยกันนะคะทางพี่สมหมายบอกว่าก็เห็นจิ้งจกก็เลยจับมากินเลยแล้วกินแบบสดๆนะคะก่อนจะกินก็ล้างด้วยน้ำโซดาก่อน
อืม เออ
แล้วก็กินแบบนี้พี่สมหมายบอกว่าเขาก็เคยเห็นคุณปู่คุณย่ากินแล้วเป็นยาโดบคือกินไปแล้วจะปึงปัง
เออ
สามชั่วโมงจากนั้นจะปึงปัง
เป็นความเชื่อเขานะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ
อร่อยไหมอะ
อื
คือต้องบอกว่าอันเนี้ยไม่ได้ผ่านการชำแหละท้องแหวะอะไรใดๆทั้งสิ้นนะเอาน้ำโซดาล้างสักแป๊บหนึ่งก็เอาเข้าปากแล้วเคี้ยวเลย
ม ค่ะ อื
ด้วยความอร่อยอร่อยฮะดู
ม ค่ะ
แต่ผมวิ่งก่อนนะฮะถ้าเจอแบบนี้
อืม
นี่
แต่จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะรองอธิบดีกรมอนามัย
อืม
บอกว่าการกินจิ้งจกสดๆแบบนี้ค่ะมีความเสี่ยงที่จะเกิดการติดเชื้อที่กระเพาะอาหารได้แล้วก็ สิ่งที่ได้อะค่ะที่บอกว่าเป็นยาโดปเพิ่มสมรรถภาพทางเพศทาง อาจารย์หมอบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลได้แค่โปรตีน
จริงไหม อ้าว
แล้วก็โปรตีนที่คนไม่นิยมบริโภคด้วย
ไม่เดี๋ยวนะโปรตีนที่คนไม่นิยมบริโภค
ใช่ ก็จะได้แค่โปรตีนเราก็ไปทาน เนื้อเนื้อไก่เนื้อปลาทานดื่มนมก็ได้
และไก่ ได้เยอะกว่าด้วย
ได้เยอะกว่าด้วย ลองฟังเสียงของรองอธิบดีกรมอนามัยค่ะ
กินจิ้งจกสดๆเนี่ยมันเป็นโทษมากกว่าประโยชน์นะครับหนึ่งจิ้งจกเนี่ยมันเป็นสัตว์เลื้อยคลานซึ่งกินในส่วนของแมลงหนึ่งตัวแมลงหรือว่าในตัวจิ้งจกมันก็จะได้รับอ่าเรียกเราเรียกเชื้อหนึ่งเรียกว่าโปรโตซัวนะครับที่เข้าไปสู่ตัวจิ้งจกถ้าเผื่อว่าเรากินดิบๆนั่นหมายถึงโปรโตซัวที่เราเหล่านี้มันก็จะเข้าไปสู่ร่างกายก็ทำให้เกิดโรคได้อันที่สองคือบริเวณผิวของจิ้งจกเนี่ยมันจะมีเชื้ออันหนึ่งที่เราเรียกว่าเชื้อซาโมเนลลานะครับเชื้อตัวนี้มันจะทำให้เกิดโรคติดเชื้อทางเดินอาหารก็คือจะทำให้มีไข้ปวดศีรษะถ่ายเหลวได้ยิ่ง ความเชื่อว่าไปจุ่มในโซดาเนี่ยครับมันก็ทำให้ อาจจะมีการฟอกสีได้นิดหน่อยมันก็เลยทำให้ดูเหมือนว่าจิ้งจกมันถูกฆ่าเชื้อแล้วแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันไม่มีนะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อที่ที่ผิดที่ผิดนะครับนะในเรื่องของความเชื่อว่าจะทำให้เกิดสมรรถภาพทางเพศนะมันก็จะมีแค่ คุณคุณค่าของทางโปรตีนเท่านั้นเองมันไม่ได้มีคุณค่าทางทางทางเรื่องของสมรรถภาพทางเพศคนที่กินเนี่ยเขาอาจจะเป็นความเชื่อแล้วก็อะไรทำให้รู้สึกอย่างนั้นซึ่งซึ่งซึ่งผลทางทางนี้ไม่มีนะครับไม่มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์
อืมเชื่อหมอค่ะเชื่อคุณหมอ
เชื่อมากเลย
<laughs>
อย่าอย่าเลียนแบบนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าจิ้งจกเมื่อกี้คุณหมอพูดชัดว่ามันผิวหนังก็มีเชื้อโรคข้างในก็มีเชื้อโรค
ก็มีเชื้อโรค
ส่วนคุณพี่ท่านนั้นยังไม่ถึงคราวท้องเสีย
อ๋อค่ะ
เท่านั้นเอง
เขาบอกว่าก็เป็นความเชื่อของเขาเขาเชื่อแบบนี้
อืม อย่าเลียนแบบนะ
ค่ะพักกันครู่เดียวค่ะช่วงหน้ากลับมากับโหนกระแสแต่เช้าค่ะ
โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแสแต่เช้า
กลับมาติดตามโหนกระแสแต่เช้าค่ะ กระแสนี้ต้องเป็นกำลังใจและแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพระเอกร้อยล้าน คุณเมฆ-วินัย ไกรบุตรนะคะ ได้เสียชีวิตอย่างสงบช่วงกลางดึกของวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ทางคุณเอ๋ภรรยาได้โพสต์ข้อความนะคะ แจ้งข่าวนี้ ว่าคุณเมฆ-วินัย ไกรบุตรได้จากไปเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีของวันที่ ยี่สิบ มีนาคม คุณเอได้โพสต์ข้อความบอกว่าหลับให้สบายนะคะ อาร์ ไอ พี ก่อนหน้านี้ถ้าเราติดตามข่าวอะค่ะ ก็จะทราบว่าทางพี่เมฆได้ต่อสู้กับโรคตุ่มน้ำพอง เป็นโรคตุ่มน้ำพองมา ห้า ปี
อืม
แล้วที่ผ่านมาค่ะ ก็จะรักษาทั้งแพทย์แผนปัจจุบัน แล้วก็แพทย์ทางเลือกด้วย ที่ไหนว่าดี ที่ไหนว่ารักษาแล้วหาย ทางครอบครัวทางคนสนิทของพี่เมฆก็จะพาไป อย่างพี่หนุ่มคงกระพันนะคะ ก็จะพาไปหาหมอ ไปเพื่อความสบายใจของพี่เมฆ แล้วก็ดูแลเรื่องอาการป่วย
ในระหว่างที่ยังป่วยเนี่ยนะพี่พี่หมวยรู้ไหมว่าตอนผมตามดูข่าวนะ
ค่ะ
ผมตามดูข่าวพี่เมฆ-วินัย ไกรบุตรเนี่ยไปหลายที่มากเพราะว่าด้วยความที่ว่าแกเป็นพระเอกร้อยล้านเนี่ยแกก็มีการไปเดินทางขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรเหมือนกัน
ค่ะ
นี่อันนี้นวดกับอาจารย์เอกนวดรักษาอาจารย์เอกก็รักษาด้วย
ค่ะ
อาจารย์นี่นี่คือหนึ่งในนั้นนะมีคนมารักษาเยอะมากอย่างการเปิดบุพกรรมที่เขาฮิตกันเนี่ยอย่างที่คุณมดดำพาไปบ่อยๆเนี่ยนะ
อืม
อาจารย์ไพศาลแสนชัยเนี่ยขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรทั้งเจ็ดมีครูบามาสวดกันหลายรูปมาขอขอขมากรรม คือนอกจากการรักษากับแพทย์แผนปัจจุบันแล้วเนี่ยก็ยังใช้ทางความเชื่อควบคู่กันไป
ค่ะ สุดท้ายแล้วพี่เมฆจากไปจากภาวะความดันตกและติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ ที่โรงพยาบาลสายไหม ไม่ว่าจะไปที่ไหนทางคุณเอ๋ภรรยาก็ไปด้วยตลอดอะค่ะ
นี่ ตามช่วยดูแลกันมาตลอดเลยนะ
ค่ะ
นี่ไปเขาแนะนำว่าให้ไปขอขมากรรมตรงไหนไปไหว้พระขอพรตรงไหนก็ไปหมด
ค่ะ คุณเอ๋บอกว่าก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาลครั้งสุดท้ายอะค่ะ ตอนที่อยู่ที่บ้าน ทางพี่เมฆเนี่ยบอกว่าพี่เหนื่อย แล้วในช่วง สองสาม วัน ช่วงสุดท้ายอะค่ะ ทางพี่เมฆก็จะเรียกเธอไปกอดไปหอมตลอด ขอกอดขอหอมตลอดทั้งวันนะคะ ทางคุณเอ๋บอกว่าก็ไม่คิดว่านี่จะเป็น สัญญาณเพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะทางพี่เมฆกำลังใจดีมากนะคะ
อืม ครับ
จะบอกทางคุณเอ๋ตลอดเลยว่าเราสู้ไปด้วยกันนะเราสู้ไปด้วยกันนะจะมีช่วงหลังเนี่ยแหละที่พูดว่าพี่เหนื่อย
อืม
อืม
ผมเคยคุยกับคนที่เป็นโรคคล้ายๆกับของคุณวินัยเนี่ยนะครับเขาบอกเลยว่าตอนที่เขาเป็นเนี่ยคนรอบข้างจะไม่อยากเข้าใกล้มันจะเป็นเหมือนน้ำออกมา
อืม ค่ะ
บางครั้งการนอนนอนปกติก็นอนไม่ได้ต้องนอนคว่ำหรือนอนหงายแล้วห้ามขยับด้วยนะไม่งั้นน้ำเหลืองมันจะออก
อืม ค่ะ ค่ะ อืมแล้วจะมีคลิปสุดท้าย
เนี่ยเห็นไหมฮะจะมีแผลตามร่างกายเต็มไปหมดเลยแต่ก็ยังสู้นะ
ค่ะ ค่ะสู้มาตลอดอะค่ะคลิปสุดท้ายที่พี่เมฆได้โพสต์เอาไว้จะเป็นคลิปกับลูกสาว ลูกสาวได้ช่วยเกาหัวให้คุณพ่อค่ะ
อืม
คลิปนี้ซึ้งมาก มีข้อความเขียนบอกว่าผ่อนคลายด้วยมือของน้องแมม รักลูกครับ พี่เมฆมีลูกสามคนนะคะ
อืม
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่เมฆและเป็นกำลังใจให้กับภรรยาคุณเอ๋และลูกๆทั้งสามค่ะ
ครับ
ค่ะ ทั้งหมดนี้คือโหนกระแสแต่เช้านะคะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ